นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning รางวัลชนะเลิศระดับดีเยี่ยม กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โดยครูต้นแบบ นายจักรพล สร้อยสิงห์ ครูโรงเรียนบ้านยางน้อยพรหมพิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา อุบลราชธานีเขตหนึ่ง ภูมิใจนำเสนอ การจัดการเรียนรู้เชิงรุก ด้วยกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ G plus ไฟว์ Step ของครูสู่การสร้างนวัตกรรมของนักเรียน หน่วยการเรียนรู้ เรื่องดอกไม้ให้คุณ รายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ในยุคที่เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทักษะที่จำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตและการทำงานก็เปลี่ยนแปลงไปเช่นกัน การเรียนรู้แบบเดิมที่เน้นถ่ายทอดความรู้จากครูสู่ผู้เรียนเพียงอย่างเดียว ไม่เพียงพอต่อการพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อีกต่อไป ครูผู้สอนจึงเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยพัฒนาผู้เรียนให้เติบโตไปเป็นทรัพยากรบุคคลของชาติที่มีคุณภาพได้ ทำให้ครูผู้สอนมีแนวคิดที่จะสร้างนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning รายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โดยใช้กระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ G plus ไฟว์ Step ร่วมกับการศึกษาชั้นเรียน Lesson Study ซึ่งจะช่วยให้ผู้เรียนได้พัฒนาทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ส่งเสริมให้ผู้เรียนแสวงหาความรู้และสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง ส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะการคิด เรียนรู้อย่างเป็นระบบ มีความรู้และทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ มีเจตคติที่ดีต่อการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ และสามารถสร้างสรรค์นวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมได้ ในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก โดยใช้กระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ G plus ไฟว์ Step มีขั้นตอนดังนี้ สเต็ปที่หนึ่ง ขั้นสังเกตและรวบรวมข้อมูล ครูใช้ชื่อกิจกรรมว่า รูปร่างสร้างสรรค์ ครูนำเสนอสถานการณ์ปัญหาเกี่ยวกับความจำเป็นของดอกไม้ในสังคมปัจจุบัน เพื่อให้นักเรียนร่วมกันอภิปรายกลุ่ม แลกเปลี่ยนความคิดเห็น รวบรวมข้อมูลที่จำเป็น และหาข้อสรุปในกลุ่ม เพื่อเลือกดอกไม้หนึ่งชนิดที่จะประดิษฐ์ขึ้นจริง สเต็ปที่ สอง ขั้นคิดวิเคราะห์และสรุปความรู้ ครูใช้ชื่อกิจกรรมว่า สรรสร้างร่างแบบ นักเรียนแต่ละกลุ่มจะร่วมกันวิเคราะห์ว่าดอกไม้ที่เลือกมานั้นมีโครงสร้างคล้ายหรือเหมือนรูปเรขาคณิตสองมิติใดบ้าง จากนั้นนักเรียนแต่ละกลุ่มร่วมกันร่างแบบของกลีบดอกไม้ โดยใช้โปรแกรม Paint เพื่อสร้างกลีบดอกไม้ให้มีลักษณะตามที่ต้องการ สเต็ปที่ สาม ขั้นปฏิบัติและสรุปความรู้หลังการปฏิบัติ ครูใช้ชื่อกิจกรรมว่า ประดิษฐ์ประดอย นักเรียนแต่ละกลุ่มจะได้ร่วมกันประดิษฐ์ดอกไม้ขึ้นมา จากแบบกลีบดอกที่ได้จากการออกแบบไว้ เมื่อแต่ละกลุ่มประดิษฐ์ดอกไม้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ครูและนักเรียนร่วมกันตรวจสอบ ทิ้ง New Value เพื่อสรุปว่าผลงานที่นักเรียนประดิษฐ์ขึ้นเป็นนวัตกรรมหรือไม่ สเต็ปที่ สี่ ขั้นสื่อสารและนำเสนอ ครูใช้ชื่อกิจกรรมว่า เวทีคนเก่ง นักเรียนแต่ละกลุ่มออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน เกี่ยวกับร่องรอยการคิดสร้างสรรค์ จนเกิดเป็นผลงานดอกไม้ประดิษฐ์ที่มีคุณภาพ สเต็ปที่ ห้า ขั้นประเมิน เพื่อเพิ่มคุณค่าบริการ สังคมและจิตสาธารณะ ครูใช้ชื่อกิจกรรมว่า หนึ่งงานล้านความคิด ครูและนักเรียนร่วมกันอภิปราย แสดงความคิดเห็น เกี่ยวกับการต่อยอดดอกไม้ที่ได้ประดิษฐ์ขึ้น การใช้ประโยชน์และการนำไปประกอบอาชีพหารายได้เสริม รวมทั้งร่วมกันอภิปรายผลจากการเรียนรู้เพื่อให้ผลงานได้มีการพัฒนาและมีคุณภาพมากขึ้น หลังจากครูผู้สอนได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนจนเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามารถสรุปผลการนำนวัตกรรมไปใช้ได้ดังนี้ ข้อที่ หนึ่ง ได้นวัตกรรมครูที่เป็นแผนการจัดการเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้ ดอกไม้ให้คุณ รายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง จำนวน ห้า ชั่วโมง และมีผลการประเมินแผนการจัดการเรียนรู้อยู่ในระดับคุณภาพดีมาก คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดหนึ่งเจ็ด ข้อที่ สอง ได้นวัตกรรมนักเรียนที่เกิดขึ้นจากการเรียนรู้ เป็นการสร้างสรรค์ดอกไม้ประดิษฐ์ มี สาม แบบ คือ หนึ่ง ดอกบัว สอง ดอกทานตะวัน สาม ดอกดาวกระจาย และข้อที่ สาม ผลการประเมินความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อการเรียนรู้ โดยภาพรวมมีความพึงพอใจอยู่ในระดับดีมาก ค่าเฉลี่ยเท่ากับ สี่ จุดเจ็ดสาม นอกจากนี้ผลงานนวัตกรรม ดอกไม้ให้คุณ ยังได้รับคัดเลือกจากทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เข้าร่วมเผยแพร่ การผลิตสื่อวิดิทัศน์ กลยุทธ์วิธีการสอนของครูต้นแบบ และเข้าร่วมจัดแสดงผลงาน ในงานนิทรรศการพลิกโฉมโรงเรียนสร้างต้นแบบ นวัตกรรมครูสู่นวัตกรรมนักเรียนแบบ Active Learning ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ณ จังหวัดบุรีรัมย์อีกด้วย การจัดการเรียนรู้เชิงรุก ด้วยกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ GPAS ไฟว์ Steps ของครูสู่การสร้างนวัตกรรมของนักเรียน หน่วยการเรียนรู้ เรื่องดอกไม้ให้คุณ เป็นเพียงหนึ่งในหลายร้อยวิธีที่จะช่วยส่งเสริมและพัฒนานักเรียนให้มีสมรรถนะตามหลักสูตร และมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงเวลาแล้วที่คุณครูต้องปรับการเรียน เปลี่ยนการสอน สร้างสรรค์นวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อการศึกษา เพื่อให้นักเรียนเรียนรู้อย่างมีสุข สนุกทุกกิจกรรมการเรียนรู้ ร่วมกันขับเคลื่อนพลังของครูต้นแบบ เพราะไม่มีเทคโนโลยีใดๆ สามารถมาแทนที่ครูได้